สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่วัดคุ้งยาง อำเภอกงไกรราช จังหวัดสุโขทัยค่ะ วันนี้เป็นคลิปที่สองนะคะ
ครับสำหรับวันนี้พวกเราก็มีโอกาสเดินทางมาที่วัดคุ้งยางนะครับ
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สองเป็นการนำเสนอเผยแผ่การสร้างโบสถ์ของวัดคุ้งยางนะครับ สำหรับวัดคุ้งยางนี้ก็ตั้งอยู่ที่ตำบลไกลนอกนะครับ อำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัยวันนี้อาจารย์หญิงผมอาจารย์นัทก็จะพาเพื่อนๆและผู้ชมมาร่วมทำบุญสร้างโบสถ์ด้วยกันนะครับ
ค่ะ วันนี้มาร่วมทำบุญสร้างโบสถ์กันนะคะ
ตรงนี้ก็เป็นลักษณะพื้นฐานการก่อสร้างนะครับที่คาอยู่นะครับแต่ยังไม่แล้วเสร็จเพราะว่า พื้นฐานการสร้างโบสถ์นี้ก็สร้างมาเจ็ดปีแล้วนะครับ
ค่ะ
วันนี้ผมอาจารย์นัทและอาจารย์หญิงก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับเพื่อนๆท่านสาธุชนที่ ชอบทำบุญสร้างโบสถ์นะครับเพราะว่าการสร้างโบสถ์นี้เป็นบุญยิ่งใหญ่เลยนะครับเพราะว่าโบสถ์นี้สำคัญมากกับวัดเลยนะครับ สำหรับวันนี้พวกเราก็มีโอกาสเดินทางมาทำบุญไหว้พระเยี่ยมเยือนสถานที่นะครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะครับมาร่วมทำบุญด้วยกันสำหรับเพื่อนๆที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ช่วยกันหน่อยนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ออกไปนะครับออกสู่สายตาเพื่อนๆพี่น้องสาธุชนนะครับ เพราะว่าเราต้องการอยากให้พี่น้องประชาชนเดินทางมาร่วมสร้างโบสถ์กันให้สำเร็จเสร็จสิ้นลงไปโดยเร็ววันนะครับ
ค่ะ มาร่วมสร้างบุญสร้างโบสถ์หรือว่าจะทำบุญสังฆทาน
ครับทำบุญถวายสังฆทานถวายค่าน้ำค่าไฟทำบุญใช้หนี้สงฆ์โอ้รายการบุญเยอะเลยนะเพราะว่าหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสนี่ใจดีจริงๆยอมรับว่าท่านใจดีมากๆเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสก็คือพระครูสุธรรมวโรไทยนะครับ ท่านเป็นผู้ที่มีจิตเมตตาสูงจริงๆเราก็อยากจะขอเชิญชวนเพื่อนๆถ้ามีโอกาสนะครับลองมาสัมผัสที่วัดของเราดูสักครั้งนะครับวัดคุ้งยางแห่งนี้นะครับ
ค่ะ ช่วยกันนะคะพี่ๆน้องๆค่ะ
สำหรับวัดคุ้งยางนี้นะครับตั้งแต่สมัยอดีตเลยนะครับ ก็ก่อตั้งวัดมาโดยประมาณถึงสองร้อยปีกว่าแล้วนะครับโอ้โหเป็นวัดเก่าแก่มากเลยนะครับ
ค่ะสองร้อยสิบสี่ ปี
เก่ามากๆเลยแหม หนึ่งสี่นี่เลขสวยจริงๆ
ค่ะ
ครับก็ ตั้งแต่อดีตจนถึงณปัจจุบันตอนนี้ก็รวมเบ็ดเสร็จคือมีเจ้าวาดมาถึงสิบรูปแล้วนะครับ สำหรับรูปแรกก็ คือหลวงพ่อเฉยนะครับ หลวงพ่อเฉยนี่ก็ไม่ธรรมดาเป็นพระเกจิอาจารย์ทางด้านวิทยาคมนี่แก่กล้ามากเลยนะครับ หลังจากที่เราได้พูดคุยมากับผู้เฒ่าผู้แก่ที่พอรู้พอเห็นก็บอกว่า เป็นผู้ที่ว่ามีวิชาอาคมแก่กล้าสืบเนื่องกันมานะครับมีลูกศิษย์ลูกหามากมายนะครับ จวบจนถึงปัจจุบันนี้เป็นรูปที่สิบ นะครับก็คือพระครูสุธรรมวโรไทยเป็นรูปที่สิบณปัจจุบันตอนนี้ แม้แต่ท่านก็อายุเยอะแล้วนะครับ
ค่ะท่านอยากสร้างโบสถ์ให้สำเร็จเสร็จสิ้น
เจ็ดสิบกว่า หลังจากที่พวกเราได้คุยกับ หลวงพ่อนะครับ ท่านบอกว่า อยากได้แรงศรัทธาจากพี่น้องประชาชนที่มีโอกาสเดินทางผ่านไปผ่านมากับอำเภอกงไกรลาชจังหวัดสุโขทัยแล้วก็ตามแต่นะครับก็เดินทางมาร่วมทำบุญกันนะครับบริจาคทรัพย์สร้างโบสถ์ที่วัดคุ้งยางนะครับ เพราะว่าโบสถ์หลังนี้ก็โดยประมาณคร่าวๆนะครับโดยประมาณคร่าวๆน่าจะอยู่ที่ประมาณหลักสามสิบล้านนะครับ
ค่ะ
เพราะว่า ในยุคนี้ปัจจุบันนี้วัสดุการก่อสร้างต่างๆทั้งหมดก็แพงมากมิฉะนั้น เพื่อนๆและผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในช่องของเราในขณะนี้นะครับถ้าท่านมีจิตศรัทธาก็เดินทางมานะครับ หรือไม่งั้นก็ให้ท่านโทรนะครับติดต่อคุยกับทางหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสก่อนเลยนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้นะครับติดต่อถามข้อมูลนะครับเกี่ยวกับเรื่องการสร้างบุญทำบุญในวัดนี้ถ้าท่านมีโอกาสก็ ขอเชิญนะครับ ร่วมกันสร้างบุญทำกุศลเป็นการสร้างโบสถ์ให้กับวัดให้สำเร็จเสร็จสิ้นเพราะว่าวัดหนึ่งวัดใดที่ไม่มีโบสถ์เนี่ยก็ยังไม่สมบูรณ์นะครับ ทีนี้โบสถ์หลังเก่านี้ก็รู้สึกว่าจะชำรุดไปเยอะนะครับ
ค่ะ
หลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสเลยคิดว่าจึงก่อสร้างโบสถ์หลังใหม่ขึ้นมานะครับ
ก็แปดสิบสองปีแล้ว
ครับโบสถ์หลังเก่านี้ก็มีอายุมาโดยประมาณแปดสิบสองปีนะครับก็ ยังอนุรักษ์และดูแลบำรุงรักษาไว้นะครับแต่ว่าค่อนข้างจะเก่ามากนะครับ มิฉะนั้นวันนี้ผมอาจารย์ณัฐอาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาแสวงบุญนะครับ เรียกว่าร่วมบุญสร้างโบสถ์กันนะครับสร้างโบสถ์สร้างพระศาสนาของเรานี้ให้ยืนยาวสืบต่อไปนะครับเพราะว่าพวกเราก็ขอเป็นสะพานบุญให้กับท่านผู้ชมนะครับ
ค่ะ
ถ้ามีโอกาสก็เดินทางมาเที่ยวที่ จังหวัดสุโขทัยหรือว่าเมืองสุโขทัยแม้แต่จังหวัดสุโขทัยนี่มีของดีเยอะแยะเลยนะครับ
ค่ะ
แต่ที่แน่ๆนี่ประทับใจมากเลยนะครับเพราะว่าหลวงพ่อท่านเจ้าวาดก็มอบของให้เป็นที่ระลึกแหมพระล่วงลางปืนนี่ ถูกใจจริงๆถูกใจอาจารย์ณัฐมากๆเลยนะครับ ก็ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้มีเมตตานะครับได้ มอบพระเครื่องให้ติดตัวไว้นะครับ ครับสำหรับช่วงนี้เราก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณ ลานพระนะครับก็มีพระพุทธรูปหลายปางนะครับ ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณตรงนี้สำหรับเพื่อนๆและผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมก็สามารถที่จะอนุโมทนาบุญไปกับพวกเราได้เลยนะครับ เพราะว่าเราก็นำเสนอเกี่ยวกับสถานที่ของวัดเพื่อเป็นการเผยแผ่ช่วยพระศาสนาช่วยวัดนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเราทำด้วยใจจริงๆ ขนาดเราอยู่ที่ จังหวัดฉะเชิงเทราอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับเรามีความตั้งใจเดินทางมาถึงวัดนี้เลยนะครับ มาเพื่อนำเสนอและเผยแผ่นะครับออกสู่สายตาพี่น้องสาธุชนที่ชอบไปตามวัดทำบุญตามวัดนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณ วิหารนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมเข้ามาเยี่ยมชมที่บริเวณวิหารของหลวงพ่อใหญ่นะครับมีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับบนบานศาลกล่าวเรื่องอะไรนี่แหมบอกได้เลยว่าสำเร็จแน่นอนจากคำบอกเล่านะครับของพี่น้องอาที่อยู่บริเวณใกล้เคียงนะครับ เพราะว่าประวัติความเป็นมาของหลวงพ่อใหญ่นี้เราก็ไม่ทราบอะไรมากมายนะครับก็รู้แต่เพียงว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับ สามารถที่จะเป่าเสกเลขมนต์รักษาคนด้วยวิชาอาคมด้วยน้ำมนต์นะครับที่ผ่านมาในอดีตของท่าน ท่านก็เป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีวิชาอาคมแก่กล้าอีกรูปหนึ่งเลยนะครับ สำหรับวันนี้พวกเราก็ตั้งใจมานะครับตั้งใจมาเพื่อนำเสนอเป็นการเผยแผ่ให้พี่น้องสาธุชนได้ดูได้ชมกันนะครับ เพราะว่า อุโบสถหลังเก่าหรือว่าโบสถ์หลังเก่าเนี่ยนะครับมีอายุมาก็ถึงแปดสิบกว่าปีแล้วนะครับก็เก่ามากเลยทีเดียวนะครับ แต่วัดนี้ก็ก่อตั้งมาโดยประมาณสองร้อยกว่าปีก็เรียกว่าวัดเก่าแก่ของอำเภอกงไกรลาศเลยนะครับ ก็ได้สืบเนื่องกันมาจนจบจนถึงปัจจุบันทุกวันนี้นะครับ ครับสำหรับช่วงนี้เราก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาน้อมสักการะบูชาขอพรที่บริเวณด้านหน้าหลวงพ่อใหญ่นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่มีความทุกข์มีความเจ็บป่วยนะครับอยากมีโชคมีลาภก็ลองเดินทางมากราบขอพรกับหลวงพ่อใหญ่กันนะครับ เราเชื่อเหลือเกินว่าด้วยความศรัทธาของท่านนี้ท่านต้องสำเร็จในชีวิตแน่นอน เพราะว่าแต่ละวันก็จะมีพี่น้องประชาชนเดินทางมาบนบานศาลกล่าวบางคนก็มาแก้บนนะครับ บางคนก็มาขอโชคขอลาภนะครับ เพราะว่าหลวงพ่อนี้มีดีหลายอย่างเลยนะครับแล้วก็มีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์มีหลวงพ่อพุทธชินราชประดิษฐานอยู่ที่บริเวณแห่งนี้นะครับวันนี้ พวกเราก็ เอาบุญนะครับมาฝากให้กับเพื่อนๆและท่านผู้ชม ที่ยังไม่มีโอกาสเดินทางไปถึงวัดนะครับก็ดูผ่านคลิปของเรานี้นะครับแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานขอพรและอนุโมทนาบุญนะครับเราเชื่อเหลือเกินว่า
ค่ะ
ด้วยจิตอันบริสุทธิ์ของเพื่อนๆและของผู้ชมนะครับท่านต้องสำเร็จแน่นอน
ค่ะ ถ้าจะทำบุญก็ติดต่อสอบถามท่านเจ้าอาวาสได้นะคะ
ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าองค์หลวงพ่อนะครับที่มีความศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณวิหารขาวแห่งนี้นะครับ
งดงามมากเลยเนาะ
งดงามมากเลย
ค่ะ
เรามาที่นี่เป็นครั้งที่สองรู้สึกว่าอิ่มบุญสบายใจนะครับ และอีกประการสำคัญก็คือหลวงพ่อท่านเจ้าวาดเป็นพระผู้ที่มีเมตตาจริงๆและใจดีมากๆเลยนะครับ หลวงพ่อท่านก็บอกฝากผ่านยังท่านสาธุชนด้วยครับท่านใดที่มีจิตศรัทธาต้องการร่วมสร้างโบสถ์เพื่อเป็นการบำรุงวัดรักษาพระศาสนาของเรานี้ให้ยืนยาวสืบต่อไปในภายหน้า ก็ขอเชิญนะครับร่วมอนุโมทนาบุญบริจาคทรัพย์นะครับท่านใดต้องการบริจาคทรัพย์ก็ ติดต่อโดยตรงกับหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสนะครับ ที่เราขึ้นเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้นะครับแล้วท่านก็สามารถจะบริจาคทรัพย์ผ่านเลขบัญชีธนาคารได้เลยนะครับแต่เราไม่สามารถที่จะขึ้นเลขบัญชีธนาคารให้นะครับ เพราะว่าในยุคนี้ปัจจุบันนี้มันก็มีเหตุการณ์หลายๆอย่างนะครับมิฉะนั้นท่านใดต้องการทำบุญกับทางวัดก็ขอให้ท่าน ติดต่อโดยตรงกับทางวัดเลยนะครับโดยที่ไม่ต้องผ่านพวกเราพวกเราขอเป็นแค่เพียงสะพานบุญให้ท่านเดินนะครับ นี่ก็คือ รูปนะครับรูปเหมือนของพระเกจิอาจารย์หลวงพ่อใหญ่ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ ประดิษฐานอยู่ที่วิหารขาวแห่งนี้นะครับ เวลาเพื่อนๆและผู้ชมที่ เดินทางมานะครับท่านก็สามารถจะเดินทางผ่านมาทางจังหวัดนครสวรรค์นะครับ แล้วก็ผ่านมาทางพิษณุโลกนะครับ แล้วก็เลยมาที่อำเภอกงไกรลาศสุโขทัยนี้นะครับเพราะว่า วัดคุ้งยางแห่งนี้นะครับอยู่ยังไม่ถึงอำเภอกงไกรลาศนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้เราก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาเยี่ยมชมที่บริเวณท้าวเวสสุวรรณนะครับที่มีความศักดิ์สิทธิ์ ก็ ยืนประดิษฐานอยู่ที่บริเวณตรงนี้นะครับ สองตนด้วยกัน เวลาเดินทางเข้าวัดมาก็อยู่ด้านซ้ายมือนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะพาเพื่อนๆไปที่ พระพุทธเจ้าเปิดโลกนะครับเราก็ไปขอพรกันนะครับก็อยู่ที่ บริเวณข้างๆท่านท้าวเวสสุวรรณนี่แหละนะครับวันนี้ พวกเราก็มีโอกาสเดินทางมานะครับ สถานที่และบริเวณตรงนี้ก็อยู่ติดกับถนนรถวิ่งนะครับแล้วก็มีเสียงนกร้องมีเสียงรถจักรยานยนต์มีเสียงรถยนต์วิ่งนะครับเพราะว่าวัดอยู่ติดกับถนนครับสำหรับช่วงนี้เราก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้า พระพุทธเจ้าเปิดโลกและกับพร้อมทั้งพระอุปคุตนะครับ สำหรับเพื่อนๆใครที่มีความทุกข์ก็มาชมในคลิปของเราแล้วนะครับแล้วท่านจะบอกว่าเออสบายใจดีก็ขอให้ท่านสบายใจนะครับหลังจากที่ชมคลิปของเราแล้วขอให้ท่านรวยขอให้ท่านรวยนะครับไม่เจ็บไม่จนไม่มีความทุกข์แล้วนะครับ ขอให้หมดทุกข์กันหลังจากชมคลิปนี้ไปแล้ว อย่าลืมนะครับฝากด้วยนะครับถูกใจและกดไลค์กดแชร์ออกไปด้วยนะครับ ท่านสามารถติดตามเข้าไปที่ในช่องของเราได้เลยนะครับ
ค่ะช่อง Nasiri Temple
ครับเราก็นำเสนอเกี่ยวกับสถานที่ของวัดล้วนๆเลยครับมีแต่วัดเลยนะครับเพื่อเป็นการช่วยวัดช่วยบำรุงรักษาวัดช่วยบำรุงรักษาพระศาสนาของเรานี้ให้ยืนยาวและสืบต่อไป โดยการที่พวกเราชาวพุทธร่วมกันนะครับ ช่วยกันทำบุญเข้าวัด เดินทางเข้าวัดไหว้พระสร้างบุญสร้างกุศล เพราะว่าการทำนี้ใครทำใครได้นะครับ
ยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมี
อ่าก็ครับตอนนี้ต้องเป็นเรื่องจริงเลยนะครับ ยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมีอ่ะช่วงนี้เราก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าหลวงพ่อทันใจ เป็นหลวงพ่อที่ มีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ บริเวณใต้ฐานหลวงพ่อทันใจนี้นะครับ อ่าคนโบราณเขาจะเชื่อกันว่า เดินลอดใต้ฐานพระแล้วความเจ็บความป่วยจะหลุดพ้นไปนะครับ แหมงดงามมากๆเลยนะครับงดงามจริงๆเลย
ค่ะ งดงามมาก
ครับวันนี้เราก็จะหมดเวลากันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
ค่ะ ขอทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ